ข้าแต่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ผู้ทรงกอบกู้แผ่นดินไทย ด้วยพระปรีชาสามารถ และวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงเป็นดั่งแสงสว่างนำพาชาติให้พ้นภัย ในวันอันเป็นมงคลนี้ครบรอบวันพระราชสมภพขององค์ ขอพระเจ้าทั้งหลาย ขอถวายความจงรักภักดี น้อมเกล้าสรรเสริญพระเกียรติคุณอันประเสริฐ ขอพระบารมีแห่งพระองค์จงปกป้องคุ้มครองข้าพเจ้าและปวงประชา ให้ประสบความสำเร็จสมหวังในสิ่งอันพึงปรารถนา ด้วยเดชะแห่งพระบารมี ขอให้ชาติไทยเจริญรุ่งเรืองปราศจากภัยพิบัติ และคงความเป็นไทยตลอดกาล ข้าพเจ้าขอน้อมถวายความเคารพด้วยใจภักดี ขอพระองค์ทรงประทานพรให้ข้าพเจ้าจงเจริญด้วยสติปัญญา ความกล้าหาญและความมุ่งมั่น ดังที่พระองค์ทรงเป็นแบบอย่าง ด้วยอานุภาพแห่งพระบารมี ขอให้ข้าพเจ้าพบแต่ความสุขสวัสดี สาธุ สาธุ สาธุ